หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีรอบที่เท่าไหร่ของวันนะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ <laughs> แมรี่เกมมิ่งนะคะ เธอเดิน เดินเดินเดิน วันนี้เราก็อยู่ในเมืองเช่นเคยฮะ มาช้าเกิน มาแล้ว ง่า อ้าวอยู่ด้วยเหรอ โถพี่จะไปแล้ว แมนงับ คนเยาวยากันอยู่นะ ไม่เอาแหละ ก้อนเมฆผิดใหญ่อ่ะ เฮ้ยหิวข้าว งำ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  ขอบคุณค่ะ คนแจ็คใช่ไหม
อยู่นู่นน่ะทางขวามืออะ
ไหนมินเนี่ยไม่ใช่อันนั้นเอ้ยแป๊บนึงนะเจอเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฝันดีฝันดี <laughs> ฝันดีครับฝันดี
<laughs> สวัสดีครับไปแล้วเหรอ
ใช่เอ้ยไม่จะไปตกปลาแล้วนี่เราเพิ่งมาเหรอ
ใช่เพิ่งมา
อ๋อโอเคงั้นฝันดีเจอกันครูไปตกปลาก่อน
โอเค
see you see you เพื่อน
เซีย โอ้ยตกใจเลย ตึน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  อุ้ย โอ้เอ้า <laughs> อะไรครับนั่น รถสวยจังเลย ทำไมเดียว อยากเอาของไปเก็บที่ไอเนี่ย กลัวโดนปล้นอ่ะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ก็ครับครับ
ค่ะ อะไรครับนี่ อ้า
ยึบ
ต่อยน้องเหรอ
ไม่ตั้งใจมือพี่ลั่นตายเอง
อ่า
เจอนานเลย
จะไปแล้ว
ใช่พี่จะตอมอหรอก
บุยบุย
ทำอะไรอ่ะไปทำงานเหรอตกปลา
น่าจะใช่อ่ะ
โอเคครับ
โอเค
บ๊ายบายไม่เจอนาน
<laughs> บ๊ายบาย อะไรจะต่อยกันอีกแล้วเหรอ
อยู่ไม่ต่อยเลย ทิ้งกัน
ฮะฮะโจมอยู่ไปที่ไหนอ่ะ
ทิ้งนู่น
ไกลไปไหม โหชุดสีแดงด้วย
เห็นปะ
เบลเบล
เยียเบียวอะไรเงี้ย รถใครอ่ะขโมยปะขโมยแล้ว
หืม
เดี๋ยวพี่บอกกันไม่ขโมยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปลงทวิตอะ
จะดีเหรอ ควันขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะ
เออ ควันขโมง
พี่หมีก็มาเวลานี้เหรอคะ
ที่มีเหรอ
ใช่
ดูไง มาร้านนี้ละมั้งเขาเวลาไม่ชัวร์อะเขาเดี๋ยวมาก็มาเดี๋ยวไม่มาก็ไม่มาเขาแล้วแต่อารมณ์เขา
หนูก็ไม่เจอเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็หนูเห็นพี่เขาก็ทักมาหนูก็ ไม่เจอเหมือนกันไง
อ๋อ
นึกว่ามาพร้อมพี่ทาโร่อะ
อืมอยู่แก๊งเดียวกันนะแต่ว่า คือไม่ได้
จะบอกว่าหนูหนักว่างั้น
เฮ้ยรู้ได้ไงเอ้ยเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ้า
คือเลน ที่ไปนานคิดถึงปะเนี่ย ไม่หาหลายวัน
ฮ่าคิดถึงดีเหงาเลยอ่ะ
ใช่เหรอจับปูไม่ได้แล้วตอนเนี้ยไม่ขายไม่ได้ราคา
โอ้ใช่มีคนบอกอยู่ว่าคุณ
ใช่ พี่ก็เลยไปตกปลาทำนู่นทำนี่เดี๋ยวค่อยๆเข้าเมืองกูพอตกปูไม่ได้ด้วยแหละ
ดาวี่มากี่โมงอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะช่วงนี้ไม่เป็นเวลาเลย
ไม่ว่างเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไว้เข้าวันที่ออกข้างนอกเออพูดก่อน
โอ้ โอ้ โอ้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 นอนเถอะค่ะนอนนอน
มันต้องทำงานต่ออีก
อืม
ใครอยู่ในพุ่มอ่ะ
น่าสิไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับ เขาเหม่อแน่เลย
<laughs> เราก็ยังไปเห็นเขา <laughs> ไม่ไหวก็นอน
แล้วเขามาเล่นเวลาไหนบ้างอ่ะ เราเล่นเวลาไหนบ้างนะตอนนี้ใช่ปะ
ก็ ช่วงเวลานี้แล้วก็ช่วงเที่ยงเที่ยง
พี่มาเราจะไปตลอดเรามาพี่ไปตลอดเลย
ใช่ไม่ตรงกันเลย
โอเค อันไม่หลัง เดี๋ยวพี่พาไปจับคนอีกโอเคป่ะ
โอเค
บ๊ายบายครับ
บายบายครับ
นี่ไปก่อน นี่อันไหนอะไรเท่าไหร่อ่ะ
เวฟ7
เบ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 
บายบาย
บูเบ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 
บ๊ายบาย
บูเบบูเบ
อ้าย <laughs> โดนอีกแล้ว แว่นหลุดเลย ไอเด็กดื้อไม่ได้ดื้อ เบคอน จ๋า น้องสาวมามุย อ้าวจะถามป๊าป๊าทำไม ทำอะไรอยู่ คะ ดูนะจะเอาไปเก็บตู้อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้า มองไม่เห็น ยอดเลยครับ
ครับ
ค่ะ อะไรครับเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ โอ้ไม่รับสายด้วย โอ้จบแล้วจบแล้ว ไม่อยู่แน่เลย ใครดีอ่ะ พี่หมีก็น่าจะไม่อยู่ พี่บังเหรอ พี่บัง อยู่ไหมคะ ไม่น่าจะอยู่แน่ คิดว่ายังวี <sighs> ไม่น่าจะอยู่ <laughs> ดูซิว่ามันเยอะไหม โห มันก็เยอะอยู่นะ เรียกช่างมาซ่อมรถกันดีกว่า อยากมีเงินนะเปล่า ไม่มีเงินเลย <laughs> ขับไปเองก็ได้